ในกรุงเทพมีวัดวาอารามอยู่หลายแห่งด้วยกัน โดยเฉพาะบนเกาะรัตนโกสินทร์ ครั้งนี้จึงขอชวนสายบุญทั้งหลายมาสักการะบูชา 9 มงคล ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร วัดสำคัญของพระนคร มาไหว้พระเติมบุญกันให้สุขกายสบายใจ สำหรับสิ่งสำคัญที่จะชวนทุกคนมาสักการะบูชา 9 มงคลได้แก่ พระพุทธศรีศากยมุนี ประดิษฐานภายในพระวิหารหลวง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย หล่อด้วยสำริดปิดทอง บริเวณด้านข้างของพระพุทธศรีศากยมุนี จะมีพระสุนทรีวาณีลอยองค์ ถัดจากพระวิหารหลวงไปด้านในจะพบกับพระอุโบสถ มีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ หล่อด้วยสำริดปิดทอง หลังจากสักการะพระพุทธตรีโลกเชษฐ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดินไปยังด้านหลังของพระอุโบสถ จะพบกับพระกิ่งใหญ่ ประดิษฐานที่มุขด้านหลังพระอุโบสถ หล่อด้วยสำริดปิดทอง ด้านข้างของพระกิ่งใหญ่จะมีท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ที่มุขด้านหลังของอุโบสถ หล่อด้วยสำริดเคลือบสีเขียว จากนั้นเดินไปยังศาลาการเปรียญเพื่อสักการะพระพุทธเศรษฐมุนี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ บริเวณด้านซ้ายจะมีพระพุทธรังสีมุทราภัยประดิษฐานอยู่ ส่วนด้านขวามีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นอกจากนี้ยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณสัตตมหาสถาน